สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาจอบเบิ่งโผค่ะ มาจอบเบิ่งโผโผโผออกมาเอ็ดสปริงเกอร์นะคะ เพิ่นมีหูมือมีมาซ่อมเบิ่ง แต่ละมื้อกะ แนมทั้งอันกล้องวงจรปิดแน่ และก็ออกมาเบิ่งแน่นะคะหญ้ายามแล้งแล้ว ยามแล้งแล้วงูนี่กินหญ้ากะมีพ่อนะ อาศัยไปตัดหญ้าของเฮินคือนี่นำซื้อหญ้านำเฟืองกะแน่เกืองูนะคะ วันซันน่ะมีพ่อกิน ก็เลยเอาน้ำเอ็ดน้ำต่อน้ำมาหดนะคะหญ้านี่ก็ตัดไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็คันแม่นใช้สปริงเกอร์แนวนี้นี่ก็คือละ คือละตื้มน้ำได้นะคะ ไหลวิ่ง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 นะคะระบบนะคะเอ็ดหลายๆโตเอา อย่างน้อยก็พอประหยัดแห้งไปพร้อมนะคะระบบประปา ระบบประปาก็เอ็ด เอ็ดยายไปโถศูนย์นะคะเอ็ดก๊อกน้ำไว้นะคะเอ็ดก๊อกน้ำไว้ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังต่อ เพิ่นกำลังกำลังต่อสปริงเกอร์เอ็ดน้ำนะคะ
ได้การไง
เป็นไงคะ
ได้การเลยดูเอาผลงานน่ะ
สุดยอด สุดยอด อย่าโชว์พุง อย่าโชว์พุง
ผลงานน่ะแน่นอนเลย
นะ เพราะฉะนั้นก็ลูกๆ ก็นะคะ โอ้โห เหนื่อยไหมคะ หน้าตา
เหนื่อย
มีแต่เหงื่อเลย
ผมไม่ได้เห็นหน้า
เดี๋ยวเช็ดเหงื่อ เช็ดเหงื่อให้ เช็ดเหงื่อให้
โบะในสปริงเกอร์ดูดิ
นะคะ นะคะก็
ลงแค่สามตัวเอง
ก็ค่อยลง ลง ลงไปนี่ น้ำก็ถือว่าใช้ได้นะ
อืม ถ้าสูงกว่านี้มันก็
มันมัน
ไม่ถึงดินเร็ว
มันก็โอเค
อืม
ปล่อยไว้สักหน่อย แล้วค่อย
ย้ายไป
อืม แล้วค่อยย้าย ตรงที่โล่งๆ ตรงนั้นก็เดี๋ยวให้มัน ฝนตกให้อะไรก่อนแล้วค่อยเราค่อยแบ่งตัวนี้ออกไปใส่ให้เต็ม
เออ
นะคะ
เออ
อันนี้คือวิถีชีวิตค่ะนะคะ เพราะว่า
นี่
ตอนนี้มันก็นั่นอยู่
ก่อนจะเอาปักลง ต้องเอาน้ำรดก่อน
เอาน้ำลดก่อนเพราะ
ให้ดินมันอ่อน
ให้ดินมันอ่อน
เออจึงค่อยเสียบหลักลงไป
ไม่ไม่งั้นมันลงไม่ได้ใช่ไหม
เออ ไม่ได้แข็ง
ดินแน่นเลยเนาะ
มันหักเลยล่ะ
เออ ดินแน่นเลย
สปริงเกอร์หักเลยล่ะ
อืม ก็โอเคนะคะ
ด้ามของ ฮะ
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs>
ไม่หรอก เดี๋ยวเพื่อนหัวเราะ